สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ รายการ My Ride Diary นะครับ ซึ่งเป็น รายการที่บันทึกนะครับการปั่นจักรยานของผมนะครับ เป็นการเล่าเรื่องราวการปั่นจักรยานของผมผ่านนะครับ Garmin Connect นะครับ ซึ่งก็ได้กล่าวไปแล้วเมื่อตอนที่แล้วว่ามันก็จะไม่เหมือนกับ คนอื่นนะครับ ที่เขาแบบว่ามีคลิปวิดีโอนะครับ เห็นภาพการปั่นการแข่งอะไรเงี้ย คือผมก็ไม่มีนะครับ ไม่มีวิดีโอไม่มีกล้องแบบนั้นนะครับ ก็จะมานำเสนอในรูปแบบนี้แล้วกันนะครับ ในเรื่องของข้อมูล ตัวเลขนะครับ ก็อันนี้คืออธิบายไปแล้วเนาะเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ ว่าหน้าแรกมันเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็มาเจาะในเรื่องการปั่นกันเลยดีกว่าครับ นะครับ มาที่ Activity นะครับ All Activity นะครับผม อันนี้ก็คือมันก็จะบันทึกการปั่นของผมนะครับ อันนี้คือเป็น all นะ คือผม ปั่น อย่างเดียวไง แต่ก็จะมีวิ่งแบบนานๆทีปีละครั้งอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมกรองเอาเป็นจักรยานอย่างเดียวก็ได้ โอเค นี่คือจักรยานอย่างเดียวแล้วนะครับ ทุกอย่างเลยที่ผมปั่นทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลบอกนะครับ ตรงนี้ นะครับ อยากจะให้ดูที่ผมปั่นแรกๆครับ เดี๋ยวผมต้องทำไงต้องเดท คลิกที่เดทเนาะ นี่ครับ ผมปั่น ครั้งแรกก็คือช่วงพฤษภานะครับ ปี 2020 นะครับ เป็นช่วงที่ ช่วงโควิดพอดีนะ ช่วงนั้น แต่ไมค์ผมอ่ะผมได้หลังจากที่ผมปั่นจักรยานไปแล้วประมาณปีหนึ่งนะครับ แต่ข้อมูลตรงเนี้ยที่ผมมีอ่ะคือผมลงแบบแมนนวลนะ ลงมือเอานะครับ เมื่อก่อนนี้ผมใช้แบบคือคนที่เริ่มต้นนะครับ มือใหม่เลยก็คงไม่มีปัญญาไปซื้อไมค์แบบดีๆแพงๆเนาะเพราะเรายังไม่รู้ไงว่าเราจะชอบจะปั่นอะไรยังไงครับ ผมก็ใช้มือถือนะครับ มีแอปพลิเคชันนะครับน่าจะชื่อตัว Cephala มันจะบันทึกระยะทางนะครับ ก็คือแค่นี้เองว่าเราปั่น กี่กิโล เวลาเท่าไหร่เงี้ยไม่มีพวก heart rate รอบขา power อะไรไม่มีเลยนะครับ คือเป็นแค่บันทึกเฉยๆว่าเราปั่นยังไงนะ ปั่นแบบ ไปที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ เวลาเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ แต่ผมก็เอาข้อมูลตัวนั้นน่ะมากรอกแมนนวลลงตรงนี้เลยครับ ลงไปตรงนี้เลย นะครับ เนี่ยวัตต์ก็ไม่ขึ้นนะครับ วันแรกจำได้เลยว่า 16 นะครับพฤษภา 20 ผมทำงานอยู่ทางด้านเป็นแบบโรงเรียนนะครับ เป็นครูอะไรเงี้ย ก็ พอโควิดใช่ไหมครับ นักเรียนก็ออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ ผมซึ่งจัด กิจกรรมมีเรื่องของการสอนอะไรบ้างเนี่ย ก็ ทำงานที่บ้านนะครับ ใช้ออนไลน์เป็นหลัก ก็ไม่ได้เข้ามาที่ ทำงานที่โรงเรียนเลยนะครับ ก็เลยก็ นานๆเข้าทีอย่างเงี้ย ยิ่งช่วงแรกๆเนี่ย โอ้โห อยู่บ้านแบบยาวเลย ผมก็ ผมก็แบ่งเวลานะก็คือ ทำตอนอยู่ที่บ้านให้เหมือนกับทำงานเลยครับก็คือเริ่มงานตอน8 โมงเลิกงานตอน4 โมงเย็นเนี่ยฉะนั้นผมก็ได้ปั่นช่วงเช้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าไหนบางวันผมก็อาจจะเลทนะคือถ้าผมแบบว่าเริ่มงานช้าผมก็จะเลิกช้าอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับ16มาดูกันเลยว่าวันแรกเป็นยังไงนะผมปั่นอยู่โซนสมุทรปราการนะครับอำเภอเมืองนะครับเข้ามาดู ข้อมูลก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันเป็นการบันทึกมือนะ เนี่ยบันทึกมือมันก็มีแค่เนี้ยนะครับเนี่ยดูผม ดูปั่นครั้งแรกผมสภาพแบบนี้ครับ หมวกมีนะครับแต่ถอดเพื่อถ่ายรูปนะครับนี่คือสภาพดูใส่แมสนี่แค่ปั่นจักรยานใส่แมสเลย จริงๆปั่นจักรยานเนี่ยเราปั่นคนเดียวนะไม่ได้ไปเจอผู้คนเจออะไรแต่ช่วงนั้นโควิดมันรุนแรงมากคือมันกลัวจนขึ้นสมองอ่ะ คือเป็นแบบ มันขึ้นสมองมันฝังอยู่มันน่ากลัวจริงแต่จริงใส่ก็ดีเพราะว่าใส่กันฝุ่นด้วยไงนะครับแต่ก็เป็นการปั่นเพื่อสุขภาพไงครับตอนนั้นคือไม่รู้อะไรเลยว่าปั่นจักรยานคืออะไรเสือหมอบคืออะไรผมปั่นคันแรกอ่ะเป็นรถไฮบริดด้วยนะแฮนด์ตรงนะครับ ล้อยางนี่คือความกว้างประมาณ35นะ35 37อะไรเงี้ย เป็นไฮบริดนะครับ เนี่ยมาดูรูปกันต่อดิผมก็ นานๆมาดูทีผมก็ขำๆตัวเองนะแล้วดูใส่แว่น เหมือนผู้ป่วยเป็นโรคต้อกระจกอะไรเงี้ย <laughs> ดูดิแล้วดูตัวอ้วนใหญ่เลยครับตอนนี้น่าจะหนักสักประมาณ86นะ สาเหตุที่ผมมาปั่นจักรยานก็คือบอกตรงนี้เลยนะครับเนี่ยดูสภาพเนี่ย เป็นคนป่วยนะครับ น้ำหนัก86แล้วก็ผื่นขึ้นตามตัวนะเหมือนกับระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีภูมิคุ้มกันไม่ดีเป็นลมพิษขึ้นทุกคืนนะครับ เวลา1 ทุ่มเนี่ยของทุกวันเนี่ย ลมพิษมันจะเห่อขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุนะครับ ขึ้น แล้วผมก็เหนื่อยหายใจลำบากนะครับเดินนิดนึงก็เหนื่อยหอบแล้วยิ่งขึ้นบันไดอ่ะต้องพักนะขึ้นสะพานลอยอ่ะ ขึ้นไม่หมดไม่สุดนะครับขึ้นมาถึงครึ่งนึงต้องจอดต้องเกาะพัก แล้วถึงขึ้นต่อได้นะครับขานี่เหลวแบบมีแต่ไขมันอย่างเดียวเลย มีพุงนะครับนมห้อยอะไรเงี้ยแต่หน้ามันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับผมจะไปออกตามช่วงตัวแต่คอนี่ก็แน่นเลยนะ ใส่ เสื้อเชิ้ตกระดุมบนติดไม่ได้ครับ ไปทำงานต้องปลดกระดุมบนแล้วก็เอาเนคไทบังๆเอาไว้ นะครับประมาณนี้นะครับ สูง175หนัก86นะตอนนั้นนะครับซึ่งถ้าให้ดีต้องหนักประมาณสัก75นะ ก็คือมันเกินไป11โลครับ รูป2นี่ดูมุมนี้สภาพ เนี่ยคือหน้าผมจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนี่ยมันยังมีทรงแหลมๆนิดนึงแต่ว่าตรงนี้ดูเป็นชั้นๆเลยนะ แล้วดูตัวเนี่ยโหใหญ่มาก นะครับที่วัดอโศการามนะครับ เนี่ยเป็นสภาพก็เนี่ยประมาณเนี้ยอ้วนเลยเดี๋ยวหลังๆมาเดี๋ยวอาจจะได้เห็นภาพผมนะครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมอะไรเงี้ยเนี่ยดูเลยดูความกว้างของช่วงตัวโหมันกว้างมากนะ อ้วน เนี่ย ไฮบริดผมคันนี้เลยคลิกดูได้ไหม อ๋อคลิกดูได้นี่หว่าโทษทีผมให้ดูรูปเล็ก ให้ดูรูปเล็กมาตั้งนานดูเนี่ยอ้วนนะดูสภาพ คายเป็นชั้นๆเลยนะดูตัวใหญ่นะดูเนี่ยนมห้อยนะเนี่ย นมห้อย นี่คือรถไฮบริดที่ผมซื้อมาซื้อมือสองมานะครับจาก Facebook ที่เขาขายรถมือสองนะครับ จากทางภาคเหนือนะ ก็ได้มาในราคา 2,300 นะครับ แต่ว่าซ่อมไปอีก 2,000 กว่าบาทรวมๆแล้วก็เกือบ 5,000 นะคันนี้ ก็มารู้ทีหลังว่าคือผมก็เลยอยากจะแนะนำทุกท่านที่ปั่นจักรยานนะครับว่า อย่าซื้อมือสองเลยครับ ซื้อมือหนึ่งไปเถอะครับ ถึงแม้ว่ายี่ห้อมันจะไม่ค่อยดียี่ห้อจีนยี่ห้ออะไรอ่ะ แต่คุณก็คือซื้อมาแล้วคือคุณปั่นได้เลยไม่ต้องมาเสียอารมณ์แบบผม ผมได้มา 2,000 กว่าบาทนะครับยี่ห้อหลุยส์กานัวนะครับ คือผมก็เข้าใจแหละพอมาปั่นจักรยานถึงตอนนี้แล้วคือผมเข้าใจว่ายี่ห้อมันโอเคไง ของแคนาดานะยี่ห้อมันแบบดีโอเคอ่ะมันไม่ใช่แบบเก๊กก๊อก กิ้งแก๊งอะไรเงี้ยเหล็กอลูมิเนียมมันก็ดีมันก็โอเคอยู่แต่ทีนี้คือการที่เราได้รถมือสองมา สิ่งที่มันต้องทำอ่ะคือต้องเปลี่ยนเนี่ยพวกโซ่พวกยางอะไรเงี้ยผมได้มาใช่ไหมครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วประกอบเองอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ออกไปหน้าบ้านแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยกำลังจะถีบไป ถีบไปปุ๊บโซ่ขาดครับ คือโซ่มันสนิมขึ้นเขอะ นะครับผมก็หยอดน้ำมันไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถีบไปปุ๊บ ถีบไป ทีเดียวอ่ะโซ่ขาดเลยครับ <laughs> ก็เลยต้องไปเปลี่ยนโซ่นะ ไปเปลี่ยนโซ่ เปลี่ยนโซ่มาได้ปุ๊บขี่ไปได้วันเดียวยางนอกฉีก เปลี่ยนโซ่มานี่ก็500-600มั้ง ยางนอกฉีก นะครับก็เลยเปลี่ยน2เส้นเลย เส้นละ500กว่าบาทนะครับ ตอนนั้นยังขี่เป็นยางเป็นล้อเป็นยางขอบลวดนะไม่ใช่ขอบพับขอบลวดนะครับ ก็ แล้วก็อีกหลายอย่างกะโหลกก็ต้องเปลี่ยนนะครับ สรุปก็คือทำไป นะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับยางในด้วย2เส้น แล้วก็ อีกหลายอย่าง จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ เบรกเบิกอะไรเงี้ยนะครับ โช้คอีกอะไรอีกน้ำมันโช้คไล่โช้คอะไร ก็ รวมๆก็ประมาณ 4,700 เกือบ 5,000 อะไรเงี้ย รู้งี้คำว่ารู้งี้เนี่ยมันทิ่มแทงจิตใจ ก็คือซื้อแบบยี่ห้อในพวก Lazada Shopee ที่เป็นของจีนเนี่ย คันละ 2-3 พัน อะไรเงี้ยมาขี่ก่อนก็ได้ครับ สักครู่นะครับพอดี <laughs> มีไลน์เข้ามา ดูรูปไปก่อนนะครับพลางๆก่อน อุ้ยพอดีช่างกำลังมาซ่อมประตูนะครับไอโปรแกรมนี้มัน stop ไม่ได้ด้วยคือถ้ากดปุ๊บ แล้วมันจะเป็นการหยุดเลยงั้น EP นี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับให้ดูจักรยานแล้วก็ดูผมตอนอ้วนนะ นี่ให้ดูผมตอนอ้วนส่งท้ายแล้วกัน นี่อ้วนสภาพนี้เลยนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปก็มาค่อยมาคุยกันต่อนะ สำหรับวันนี้ก็Akaram 15ก็สวัสดีครับ